ฮะ คือบ่หัวเราะว่าเฮ้อน่ะเฮ้ย คือบ่หัวเราะเพื่อนน่ะ เฮ้ย รักหัวเราะผู้เดียวอ่ะ ติ น่ะพอทายก็เป็นจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ คือบ่กรีด
กล้อง เฮ้ย
เป็นอิหยัง มันเป็นอิหยัง หึ ต้องรักมึงติลูกรักหัวเราะผู้เดียว รักมึงผู้เดียว
สุดยอดเลย
หึ บ่เป็นมึงบักหลาติ บักหลามันมายืนให้มันมึงดู
เห็นกล่องมาเบิ่งกล่อง
เอ้า
น้องเอื้อ
เฮ้ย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  โอ้หมอนี่
น้องพี่
มาเค็ดตาเจ้าของเนี่ย เดี๋ยว
ไม่พอเลย
เอา มึงหันคือหัวรอ มึงหันคือหัวรอวะ บักหมาเอ้ย หมาหน่อยเอ้ยเพื่อน มันเห็นกล่องทายมันหลู่คือมันหลู่ว่าทายมันเลย หรือว่าได้ยินเสียงเจ้าของแต่บางหัน
ได้ยินเสียงอ้ายเว้าในโท